สบายดีผู้
อืมสบายดี
สบายดีเนาะ วันนี้ก็มาพบกับอุมานเนาะพี่น้อง เบิกสิมาถามเดี๋ยวลงมาดุมพี่ก็ได้ผู้ ยืนอยู่พี่ก็ได้ นี่เพิ่นลงมาแล้ว โอ้ เอ๊ะมานั่งอยู่ห่มพี่ก็ได้ผู้นั่งบ่ ตอนนี้เรากำลังสิไปเบิ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อ ไป
อยู่ อยู่
เลย อยู่อยู่
เอาเขาไปเลยบ่ลูก
เออเข้าไปได้ก็ได้โอ้ฮอดเด้อพี่น้องตอนนี้
เปิดไหม
ฮอดบ้านแล้วเนาะไปไปเปิดเจ้าเอาคำลง โอ้หลังใหญ่ดีพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเนาะ ตอนนี้น้องเพิ่นกำลังสิเปิดบ้านให้เบิ่งพี่น้อง
นี่แล้วเหรอ
ล็อกบ่
ก็ไป เออ
ใช่
แล้วอันนี้ แล้วเขา
โอ้เราบ่ได้ล็อก นี่ ออกได้บ่ล่ะ ได้เลยพี่น้อง นี่จะเป็นโอ้บ้านหลัง นี่พี่น้องที่มีประสบผลสำเร็จได้ทำงานอยู่ที่ประเทศไทย ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาเจ้าของก็ได้ตอนนี้น้องกำลังขับรถมา นี่ก็เป็นบ้านกำลังสร้างใหม่พี่น้อง นี่แหละ ก็หมู่บ้านเนาะ แต่น้องกำลังเอารถเข้าไปเข้าไปได้เดี๋ยวขอย่างเอาก็ได้ พามาดู หมู่บ้านพี่น้อง ที่ทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะ โอ้เดี๋ยวขึ้นไปเลย ไปน้องลาวี ฮอดเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวท่านเห็นเจ้าของอยู่อยู่ใส่ ในบ้านเนาะเพิ่นว่าให้เขามาหา เดี๋ยวให้น้องน้องลาวีนำทางเนาะ ว่าจะเป็นจั่งใดพี่น้อง โอ้ปลูกต้นไม้ โอ้งามอีหลี ปลูกกระโดงคันไดพี่น้อง <laughs> มาเนาะ เดี๋ยวให้น้องลาวีขึ้นไปเอิ้นเพิ่นเดี๋ยวเราสิถ่ายอยู่ลุ่ม โอ้งามอีหลีพี่น้อง งามอีหลีเด้อ โอ้เดินบ้านกว้างๆเลยพี่น้องเอ้ย ยอดยอด หมู่บ้านที่ไปทำงานที่ประเทศไทยพี่น้องเอ้ย สิเป็นอันดับหนึ่งพี่น้องเอ้ยอันดับหนึ่งในเขตชนบทเนาะ งามอีหลีโอ้ ปลูกต้นพร้าวต้นหยัง เด้เพิ่นลงมาเลยพี่น้อง เด้ สบายดีผู้
อืมสบายดี
สบายดีเนาะ วันนี้ก็มาพบกับอุมานเนาะพี่น้อง เบิกสิมาถามเดี๋ยวลงมาดุมพี่ก็ได้ผู้ ยืนอยู่พี่ก็ได้ นี่เพิ่นลงมาแล้ว โอ้ เอ๊ะมานั่งอยู่ห่มพี่ก็ได้ผู้นั่งบ่
ไปเบิ่งหัวยาว
โอ้งามอีหลีบ้านนั้นพี่น้อง เดี๋ยวเบิกสิมาสัมภาษณ์เจ้าของเพิ่นเด้อเนาะ น้องนะ ผู้เนาะ
เอาก็ถ่ายเสียง
นี่ได้ได้เลยผู้ โอ้ผู้เจ้าร้านขอถามเด้อ ขออนุญาตถามเนาะอยู่กับไผตอนนี้
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเนาะ ลูกเพิ่นไปไสเด้ลูก
อยู่กรุงเทพ
โอ้ลูกสาวไปกรุงเทพเด้อพี่น้องเนาะ เพิ่นอยู่คนเดียว บ้านเพิ่นกำลังงามอีหลีพี่น้องเอ้ย เพิ่นสร้างบ้านเบิดเท่าไหร่เด้อผู้
หนึ่งสามแสนนี่แหละ
โอ้สามแสนเป็นเงินบาทสามแสนบาทบ่
อืมสามแสนบาท
โอ้สามแสนบาทพี่น้องเอ้ย
ที่ตำไว้
แต่ค่าเงินบาทนะพุ่นเนาะหกเจ็ดแสนโหจ้ะเนาะ สามแสนบ่
สามแสน
โอ้หลายๆปีเติบแล้วนี่เนาะ เป็นไปทำงานประเทศไทยพี่น้องเอ้ย
สี่ปีห้าปีห้าปีแล้วนะ
โอ้ห้าปี เงินเพิ่นก็ฝากมาให้ใช้เรื่อยอยู่บ่ผู้
อืมหาคู่เดือน
โอ้ฝากก็เดือนเพิ่นให้เดือนเท่าไหร่เดะ
สามพัน
สามพันเนาะ เป็นเงินลาวก็ประมาณสองล้านปลายเนาะผู้เนาะ สามพันเนาะ
สามพันมันก็สามหกกับสิบแปดล้านแปด
สาม ล้านแปดเนาะ สามสิบแปด ให้ผู้พาไปเบิ่งรอบๆไหลว่าแถวข้างมาปลูกต้นหยังในในบ้านในเดินบ้านนี่นะ
ได้
ได้ขออนุญาตให้ผู้เพิ่นเดินย่างเบิ่งเนาะย่างหันอยู่ที่ผู้จ้ะเนาะแต่ยังหันยังแห้งอยู่แต่ว่าย่าง
นะ เออก็พอไป
โอ้ยังแข็งแห้งอยู่ผู้เนาะ
ก็ตั้งแต่พื้นที่มา
อ่าแต่พุ่นเนาะ นี่โอ้มาตั้งแต่พี่ผู้เพิ่นว่ะ กว้างอยู่ดีพี่น้องเอ้ยบ้านเพิ่นเนาะ โอ้งามมีใต้สีใต้หยังแล้วเรียบร้อย มันไหนจะว่ายังหัวผู้อยู่เทิงหัว
ลบโพด
โอ้สูงอยู่ดีพี่น้องเอ้ยโอ้ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ว่าเพิ่นปลูกต้นไม้หยังนี่
ม่วง
ผู้รักษาเองบ่นี่ปลูกต้นม่วงนี่
อืมรักษาเอง
รดน้ำเช้าแลงเนาะ
เออ
ต้นม่วงหยังนี่ผู้
หมกม่วงมัน
โอ้ม่วงมัน บานดีเด้อเนาะหมามันเนาะ
แนว แนวหวานหวาน
หอมบานดีพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นผักเพิ่นปลูกไว้ผักหอมจีนบ่
เออต้องฮอต
กินกับตำบักหุ่งอะเนาะ
เออผักอยู่ดอก
โอ้ นี่
เนี่ยนี่
จะใส่พุ่นหยังนี่ผู้คืองามแต่ม่วง
ขี้งัวขี้ควายเออขี้งัวกับขี้แกบ
นี่ว่าขี้แกบเนาะ ไปเดี๋ยวย่างไปเด้อพี่น้องเอ้ย ย่างเบิ่งหัวสิงไข่เบิ่งหยังเพิ่น ผักกะเพราก็มีพี่น้อง
เออนี่ ต้นหง
บักพริกก็มี โอ้บ่อนนอนเย็นบ่นี่ผู้
อืม
สบายเลยมีต้นไม้พี่น้องเอ้ยมีต้นกระถินมีอัน โอ้รถก็มาแต่ไทยบ่นี่ผู้
อืม
โอ้ รถจักรก็มาแต่ไทยพี่น้องเอ้ย งามอีรถคันนี้ ไปเดี๋ยวย่างไปเด้อ
พวกมันที่เก่าแต่พี่กายเห็นว่ามันตายน้ำ คงมา
ปลูกแต่ปีกายบ่วะนี่
เออ
โอ้
ทีนี้มันส่งขึ้นมาน้ำ
เพชรดีอยู่ดอกเนาะบักพริกแซงมาดูพริกขาวนี่
ที่ขาว
โอ้หน่วยใหญ่ดีนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่กายนี่จักสิว่าทำไรแล้วไปมาเห็นหัวมันซ่อน
ไปเดี๋ยวย่างไปเลย กว้างอยู่เนาะผู้ดีผู้อูเนาะเดินนี่เนาะ เฮ็ดกำแพงนี่ก็จ้างเป็นเงินบาทบ่นี่ผู้
บอกเป็นเงินกี่
โอ้เขาเป็นเงินเกี่ยวบ่ เอามาแลกเขาเอาเนาะ
หกเจ็ดล้านคนใด
โอ้เป็นเงินกีบบ่
มันธรรมดา เออ
หกเจ็ดล้านเนาะ โอ้เพิ่นเคยเป็นครูสอนนะพี่น้องเอ้ยตะกี้เนาะข้าวตะกี้เพิ่นเล่าสู่ฟัง
อืมเป็นผู้สอน
สอนประถมสอนนักเรียนประถม
สอนปสาม
เพิ่นอยู่ผู้เดียวเป็นชายโสดพี่น้องเอ้ยตอนนี้ เนี่ยรอบๆเดี๋ยวพาไปเบิ่งคอกหมูนะผู้
นี่
คอกหมูบ่
อืม
เลี้ยงจักโตฮะ
เดียว
ตัวเดียว บ่ฮ้องบ่หยังเนาะ
โอ้ยบ่ทันหอดยามเพื่อยามเพื่อเนี่ยของก็เป็น
นี่เด้อพี่น้องบรรยากาศรอบๆก็ อันก็เป็นบ้านหลังสร้างใหม่แต่ว่าหลังนี้สำเร็จแต่พี่น้องเพิ่นไปทำงานประเทศไทยเนาะปีใหม่ว่าผู้เพิ่นมาเจ้าของเพิ่น
อืม
ยามปีใหม่ยามมีงานบุญงานหยังพุ่นเนาะ
ปีใหม่สากล
ลงมาบ้าน
อืมปีใหม่สากลมันมา
พวกข้าวหยังเนี่ยผู้
มาพอที่อ่ะ
โอ้ จักปียังเป็นหมานี่
จังหวะนี้แล้วมันห้องห้างกระปู
บ่
มันสามปีแล้วนี่
โอ้สามปีพุ่นนี่ย่านห้าหกปีพุ่นเนาะจะได้กินเนาะ
พูดแล้ว พูดใช้บริขาดเลย
โอ้
มันว่ามันหมอ
โอ้เดี๋ยวมาเบิ่งหมูเพิ่นพี่น้อง โอ้ ตัวเทิกหรือตัวแม่นี่ผู้
ตัวแม่
ตัวแม่เนาะหมูแดง เกลือจังไดเกลือเช้าแลงบ่หรือว่ายามเพลคือกันเช้าแลงเนาะ
เศร้าแรงแล้วเฮ้ย
อยากแล้วนี่เนาะม่วนนี่เนาะ
เออหอยยามเนี่ยเด้นี่
หาบ่แอวเนาะ
อุ้ย อะไรว่าว่าบ่เอว
แอวอยู่บ่ ยามมันอยากบ่
หืม
ขอกอยากรุดพุ่นเด้อนี่เนาะ
หมู หมูอีแป้งน่ะยังบ่ได้แอว
อ๋อ
อันนี้ว่า
เย็นดีเนาะใส่แนวลันนี่คันใส่หญ้าเบิดแฮ่งเย็นนะนี่เนาะมันสิบ่ร้อนว่ะใส่หญ้าเทิง
อืม
เนี่ยพี่น้องงานหูหูของนางลาวีของ ทางมากระเบื้อง
มันสำบายปวดเลย บ่ถือฟ้าถือฝน
หมูนี่วะ
อืม
สบายเลยเนาะ
เอาหญ้า
จะเฮ็ดเองวะนี่ภูของ
เฮ็ดเอง
โอ้ไอเดียเอาคักเติบเลยนี่ แน่นอยู่เนาะ ใส่ใส่ทั้งกระซีทั้งเทิงแต่ว่าทั้งดุมนี่ใส่อันนั้นเนาะใส่อันนั้นหญ้าคา ตัวนี้พริกปลูกใหม่พี่น้อง คล้ายๆแบบทรงโมเดิร์นเนาะของหมูจ้ะเนาะ <laughs> แบบทรงโมเดิร์นนะนะแบบเพื่อนโมเดิร์นตัวมุงให้มันเถิกข้างหน้า
บ่เลี้ยงก็บ่มีแนวเลี้ยง
อยู่ใส่จะห้ำจ้ะ
ฮะ
ห้ำจ้ะ
โอ้ย
เอาไว้ผู้บ่
ฟังนะ
ค่ำมันจะสิเกลือนี่เห็นไหม
เออจังหน่อยแล้วอาบน้ำอาบในแล้วเพื่อมัน
บ่ จะนึ่งข้าวหรือว่าปู
เนี่ยโอ้ยกินข้าวเย็น
เอาไปกินน้ำกันที่อยู่นะอ่ะปิ้งปลาถือ
หนึ่งหนึ่งวางเพศนี่
บ่
กินโลด
โอ้ประตูบ้านเดี๋ยวพาไปเบิ่งประตูบ้านนี่มาปู เป็นเฮ็ดจะได้เลื่อนได้บ่นี่
อืม
มีล้อมีหยังพี่น้องเอ้ย
มันบอกว่า
เบิ่งลองให้ผู้เพิ่นเลื่อนให้เบิ่ง
โอ้เรื่องของเขาเนี่ยแหละ
โอ้เบิดหลายดีเนาะประมาณ สามแสน บาทพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย เรื่องนี้บ่เว้าแล้ว
โอ้เดี๋ยวนี้ยังสิหลายเด้เนาะเงินมันอันนั้นเนาะเงินแพงเนาะ
มันเงินมันแพง
เดือนกลับเดือนหยังก็ได้ใส่บักล้อ คล้ายๆแบบประตูของสีเนาะแนวนี้เนาะ <laughs> ประตูใหญ่ดี
มันจังลมโหลดเลย
ประตูใหญ่
ลมโหลดคนแห่คนฝ่าย
ไปได้ได้พ่ออู้บัดนี้
อืม
ขอบมกขอบใจหลายที่ให้สัมภาษณ์ผู้เว้ย ดีมีแฮงได้พี่น้องเฮือนเบิ่ง เพิ่นใช้อิหยังก็ฮู้ประตู มุงสังกะสีบ่เบื้องนี้หรือว่ากระเบื้องสังกะสีเนาะแผ่นเดชเนาะ
อืม
เฮือนไฟเนาะ
ตั้งแต่
มีโทรทัศน์อิหยังอีกบ่อยู่เทิง
นี่
เห็นจาน นี่ก็เป็นรถเบิกกับรถปูจอดเรียงกัน
บ่มีโทรทัศน์เฮ้ยสิได้
โอ้จะเบิ่งโทรทัศน์เลยบ่
เอ้ย
<laughs> เบิ่งข่าวเบิ่งหยังนี่บ่
เบิ่งข่าวน่ะมีแต่เบิ่งข่าวเบิ่ง
ใช้ลองไขออกเบิ่งหาเสียกอยากเบิ่งทางในจักหน่อยเพิ่นติดกระโดอิหยังเรียบร้อยบ่
เรียบร้อย
โอ้ทางในงามอีหลีพี่น้องเอ้ยเฮือนครัว โอ้มีเคาน์เตอร์อยู่แล้วนี่เนาะ เดี๋ยวสิให้น้องนาวีเข้าไปเบิ่งเฮือนไผก่อนพี่น้องจักหน่อย
บ่ไปโลดนะโตเขาไปก็ได้เฮาบ่รู้
พอแล้วก็บ่ของเสียเนาะ โอ้เคาน์เตอร์ก็มีพี่น้องนี่ก็เป็นทางในเนาะทางในเฮือนเพิ่น มีข้าวมีหยังนะนี่พี่น้อง อยู่ผู้เดียวเนาะ นี่แหละพี่น้องรอบๆเดี๋ยวไปเบิ่งเฮือนไผบ่ไป เลี้ยงหมาน้อยแต่เราเฮ็ดหยังได้กินเดี๋ยวไปเบิ่งมั้งเลยไปเบิ่งของกินด้วยอิหยังนี่
ปิ้งซี้นแล้วก็
ซี้น แจ่วบ่
กวนบักนำแล้วก็นี่ดิกวนบักนัดเพิ่น
แล้วมากินกว่ามังนัดบ่
แม่น แล้วก็
หมูเพิ่นฮ้องมา
บ่แม่นว่าเฮ็ดอิหยังเกาะต้มปลาข่อ
ของกินเรา
อืมดิ
โอ้มีแต่หมดพี่น้องเพิ่นบ่เอาแนวงุบเนาะไปไขเบิ่งตู้เย็นนะบ่มีหยังแหน่ของเย็นเนาะ
เด้ปลาอีพอให้ตั้งแต่โดนล่ะ
โอ้มีปลามีน้ำมีหยัง
บักแตง
กินบ่เบิดเนาะไปอยู่ผู้เดียวเนาะอิหยังในตัวนี้เด้อุ้ย
โอ้ย
<laughs> ความบานเนาะบ่เด้
บ่แม่น
อันนี้เอามาเสร็จเลยโอ้
อีสัง
บุญเนาะบ่
มาติน้ำข้าวโพด โอ้
แนวนี้แหละอยู่คนเดียวเนาะหยังก็แบบกินบ่เบิดเอาหยังให้
มีเขามีขึ้นสองนะ
ข้าวก็ดีเตาเนาะแต่ว่าอยากแย่ๆจักหน่อย <laughs> ไปย่างก่อน
เพิ่นเอารถเพิ่นเอารถใส่หนี ใส่หนีรถ
น้องลาวี่พาไปเบิ่งอันนี้นะกำแพงรอบๆนี่นะให้เจ้าย่างก่อนเดี๋ยวเบิดสิคอยรีวิวไป
ไปนอกบ่
บ้านไผซะตัวว่าเฮ็ดอันนี้เฮ็ดใหม่หลังใหม่จักอยู่บ่
จัก บ่แม่นอันนี้บ่ เฮือนอันนี้
พี่ย่างไปทางนี้ก็ได้ย่างไปทางมากำแพงสิยาวส่ำใดพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิให้น้องลาวี่ย่างโอ้ไกลเติบแล้วนี่พี่น้องเอ้ยหมู่บ้านเขตชนบทก็เป็นกำแพงเดี๋ยวสิให้น้องลาวี่ย่างว่าสิไกลส่ำใดพี่น้องเดินบ้านนะคันเลี้ยงไก่ก็ออกบ่ได้ดอกเนาะนี่ก็เป็นบ้านนาลานเมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักหมูแอวนะเกลือให้เราหน่อยติเกลือให้เราเกลือเองบ่พอผู้ข้อยเกลือให้บ่หมูหรือสิเกลือเอง
ก็เองเขาแล้ว
แอวนะเดี๋ยวจะเกลือเองก็ได้เฮ็ดหยังนี่นิ้วเตียงบ่
นะ เสียงมันบ่
เพิ่นยังเฮ็ดนิ้วเตียงพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแต่สิเฮ็ดเตียงอันหนึ่ง เออ
เป็นเวียกเป็นงานมันยาก
เว็บไอแล้วนี่เนาะผู้เนาะมาแต่ไทย
อืม
แพงว่าเพิ่นเอาขามมา
โอ้ สี่ห้าพันถึงแล้วเฮ้ย
โอ้สี่ห้าพันบาทพุ่นแล้วนี่เนาะเขาเอามาส่ง
เออ
แพงอี
ยังอยู่ขั้นหนึ่งครับ
อยู่ไส
อยู่กรุงเทพพุ่นเด้อเฮ้ย
รถดอมบ่ โอ้คำ
บ่เขาสิขายหว่ามันเขาเอามาบ่ได้
โอ้ รถขามมาแต่ฝั่งไทยเนาะ ห้าพันบาทเนาะเขาส่ง ฮอดบ้านเลยเข้ามาให้ฮอดเรือนเลยบ่ผู้
เออ ออกเรื่องปึ๊บ
โอ้ แค่สำบายแล้วเอามาก็เนาะคันมีเงิน ห้าพันเนาะ
แต่มันมีสบายเบิด
เขาฮู้เบิดเนาะเรือนผู้ใดผู้ใดเนาะ
น้อย
เขาเคยส่ง
บอกเลขโต้เขาเฮ้ย
ผู้เพิ่นก็เฒ่าเนาะจักปีแล้วผู้จะขอถามขออนุญาตถาม
แปดสิบสองแปดสิบสามปี
โอ้แปดสิบสามแล้วยังแข็งแรงอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้แข็งแรงแล้วลุกโอ้ยนั่งโอ้ยเฮ้ย
เงินยังมั่งอยู่เลยนะ
ขึ้นรถมันยังบ่แตะแท้ ปีนี้พ่อสนิทที่นายันบ่ได้ขี่รถ
ได้เด้
อืม
นี่ก็เป็นน้องนาวิที่ว่าฟ้าว่าเอิกมาเนาะพี่น้อง เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี เลยเนาะว่าเอิกก็จะมีส่ำนี้เด้อก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งสอง YouTube บ่าวเอิกลาวใต้นำเด้อ วันนี้บ่าวเอิกก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบายพบกันใหม่ อี พี หน้าเด้อ กลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้